ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับวันนี้ก็ได้อาราธนาของดีนะครับผม เชื่อว่าเป็นจักรพรรดิพระเครื่อง แห่งประเทศไทยหรือว่าแห่งโลกก็ว่าได้นะครับผมใช้คำว่า เป็นพระเครื่องหรือว่าเป็นสมบัติของ แผ่นดินนะครับผมโดยเฉพาะคนไทยเรานะครับเป็นสมบัติของคนไทยเรา ที่เจ้าประคุณสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับท่านได้ มอบไว้นะครับผมเป็นสมบัติของ ลูกหลานนะครับได้สืบทอดมาคือสมบัติของแผ่นดินก็ว่าได้นะครับแต่เราสามารถครอบครองได้นะครับผมครอบครองได้ที่ครอบครองได้ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของใครของมันของใครของท่านนะครับพี่น้องครับ ครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับพี่พินเพื่อนวันนี้ได้อาราธนาพระสมเด็จ ยุคกลางกรมหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับพิมพ์ทรงเกศทะลุซุ้ม นะครับองค์พระประธานพิมพ์ใหญ่นะครับผมนี่ครับพิมพ์ทรงเกศทะลุซุ้ม โรยผงตะไบทองและเงินมีผสมด้วย บางจุด นะครับก็จะมีมวลสารนะครับเป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์เชื่อว่าเป็นแร่ ที่เป็นแร่เหล็กน้ำพี นะครับและก็มีแร่เหล็กไหลนะครับเชื่อว่าเป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์ ที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์นะครับผมได้นำมาพลีมวลสารในวันที่กดแม่พิมพ์นะครับ แม่พิมพ์องค์นี้สันนิษฐานว่าเป็นแม่พิมพ์บล็อกหินนะครับพี่เพื่อนนะครับบล็อกหิน นะครับของ กรมหลวงวิจารณ์ท่านนะครับได้ กดแม่พิมพ์สร้างถวายองค์สมเด็จโตพรหมรังสีนะครับพี่เพื่อน นี่ครับพุทธศิลป์สวยงามนะครับพิมพ์ทรงเกศทะลุซุ้ม นะครับพี่เพื่อน นะครับพิมพ์ทรงเกศทะลุซุ้มก็จะทะลุซุ้มออกไปนะครับไม่พลาดนะครับไม่พลาด ไม่พลาดไม่พลาดเส้นซุ้มนะครับคือเกศจะทะลุซุ้มออกไปเลยนะครับชนขอบกระจกด้านด้านบนเลย พิมพ์องค์นี้สวยงามมากนะครับ ไม่ได้ชมพระตัวเองนะครับ นี่ครับที่ว่าสวยงามเพราะว่า กดแม่พิมพ์ออกมาติดขอบกระจกได้สวยงามมากเห็นไหมครับ นี่ครับตรงขอบจะเห็นเป็นร่องลงไปอย่างนี้เขาเรียกกรอบกระจกใช่ไหมครับกรอบกระจกนะครับมีทั้งด้านซ้ายก็มีนะครับซ้ายมือเราก็มี นะครับติดกรอบนะครับติดติดรอยขอบกระจกพอลางๆเห็นไหมครับ อ่าไม่ลางนะครับติดชัดเลยนะครับพี่วินเพื่อนนะครับ องค์นี้ เอียงไปทางขวามือเรานะครับเอียงไปทางขวามือนะครับเส้นซุ้มผ่าหวายนะครับเส้นหรือว่าเส้นหวายผ่าซีก จะเอียงไปทางขวามือเราหรือว่าสายองค์พระนะครับเอียงไป ประมาณนิดนึงนะครับนี่คือพุทธศิลป์ของ กรมหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับได้สร้างถวายองค์สมเด็จพุทธจารย์โตในปีประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยแปดถึงสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับเพราะว่าสมเด็จพุทธจารย์โตท่านในช่วงนั้นท่านก็ได้เลื่อนสมณศักดิ์ประมาณปีสองพัน สี่ร้อยเจ็ดนะครับสองพันสี่ร้อยเจ็ดนะครับท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์ นะครับผมนะครับเลื่อนตำแหน่งเป็นเจ้าพระคุณสมเด็จ นะครับในช่วงรัชกาลที่ห้านะครับพี่พินเพื่อน นะครับก่อนที่ท่านจะ หลังจากนั้นมาท่านก็ได้ละนะครับผมได้ละสังขารเข้านิพพานประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบห้านะครับก็แสดงว่าพระที่สร้าง ก่อนปี สองพันห้าร้อยสิบห้า คือท่านท่านสมเด็จหมดนะครับผม นะครับพระพระที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือพระพิมพ์ทรงพระประธาน นะครับ สร้างจากบล็อกแม่พิมพ์ของกรมหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับนี่ครับ เป็นบล็อกหินนะครับสันนิษฐานว่าเป็นบล็อกหินนะครับในในในตำรานะครับผมในตำราที่เชื่อถือได้ผมจะไม่ขอเอ่ยนามว่าตำราของใครนะครับพี่วินเพื่อนครับนี่ครับ ขอบด้านหลังขอบข้างนะครับ ก็จะคมนะครับตรงตรงด้านหลังนี่จะคม ครับ แต่ตรงด้านหน้าจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ นะครับบ่งบอกถึงบล็อก บล็อกหินนะครับ โอ้ บางท่านก็บอกว่าเป็นบล็อกเหล็กนะครับผม นะครับแต่ผมส่วนตัวผมว่าเป็นบล็อกหินนะครับพี่พินเพื่อนนี่ครับดูด้านหน้านะครับผมจะไม่คมเท่าไหร่นะครับด้านหน้าครับ จะเหมือนกับรอย เขาเรียกอะไรล่ะรอยคล้ายๆกับรอยฝนนะครับเป็นรอยฝนแต่ไม่ใช่รอยฝนนะครับแต่จะไม่คมเหมือนด้านด้านหลังด้านหลังจะคมนิดนึงนะครับนะครับบางท่านก็บอกว่า พระแท้นะครับแต่เป็นบล็อกเหล็กว่าอย่างนั้นนะครับพี่วินเพื่อนนี่ครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับด้านหลังเหมือนกันคมแต่ด้านหน้านี้จะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ นะครับนี่คือบล็อกของกรมหลวงวิจารณ์จิรนัยนะครับที่สร้างถวายเจ้าพระคุณสมเด็จโต ในปีประมาณปี สองพันสี่ร้อยแปด นะครับผม สี่ร้อยแปด ถึง สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เชื่อว่าพระองค์นี้นะครับผม ตามที่ดูมาแล้วหลายครูบาอาจารย์ว่าอยู่ในยุคกลางของกรมหลวงวิจารณ์จิรนัยนะครับพี่วินเพื่อนครับ เห็นไหมครับ นี่ครับพุทธศิลป์ของกรมหลวงวิจารณ์ นะครับก็เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับแต่โรยผงตะไบทอง นะครับอยู่ในยุคกรมหลวงวิจารณ์จิรนัยที่ท่าน ท่านท่านสมเด็จโตสร้างนะครับนี่ครับพุทธศิลป์ เหมือนกับวัดระฆัง ที่ไม่มีผงตะไบทองนะครับนะครับ นี่ครับพิมพ์ทรงเหมือนกันเลย นะครับประทับด้านหน้าก็เป็น องค์ประทับของ พระพุทธเจ้านั่งพระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิเห็นไหมครับนี่ครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าตักก็จะเป็นร่องนิดนึงแล้วก็จะมีเส้นตรงนี้ครับเส้นตรงแขนลงมาพาดหัวเข่า นะครับเป็นเส้นแม่พิมพ์นะครับผม นี่เกิดจากแม่พิมพ์นะครับเป็นเส้นแบบนี้ นี่คือเอกลักษณ์ของสมเด็จวัดระฆังส่วนมากจะเจอแบบนี้นะครับพี่พินเพื่อน ส่วนมากจะเจอแบบนี้ นะครับตรงฐานที่หนึ่งกับ หน้าแข้งนะครับหน้าแข้งหรือว่าขาขององค์พระหน้าแข้งนะครับผมนี่เรียกง่ายๆคือหน้าแข้ง จะติดจะไม่ห่างกันนะครับจะไม่ห่างเหมือนเหมือนกับชั้นที่สองนะครับเหมือนกับฐานที่สองนะครับ ฐานที่สองนี้จะห่างนะครับห่างจากฐานที่หนึ่ง นะครับห่างจากฐานที่หนึ่งมากพอสมควร นะครับ นะครับเห็นไหมครับนี่ครับคือเอกลักษณ์ของกรมหลวงวิจารณ์ ฐานที่หนึ่งกับ แข้งขององค์พระจะจะติดชิดกันหน่อยนึงนะครับผม ติดชิดจะใกล้กันนั่นแหละจะไม่ถึงกับชิดแต่แต่ใกล้กัน ฐานที่ฐานตรงกลาง ก็จะใกล้กันกับฐานที่หนึ่งนะครับผมฐานที่สองก็จะใกล้กันกับฐานที่หนึ่งนะครับนี่ครับ จะเว้นช่วงห่างระยะนี้ครับในตรงกลางนี้ ระหว่างฐานที่สองกับฐานที่หนึ่งจะห่างตรงนี้นะครับผม นี่ครับที่ว่าเป็นบล็อกของกรมหลวงวิจารณ์นะครับพี่บินเพื่อนนะครับนี่ครับชัดเจนเลย นะครับพี่บินเพื่อนเห็นไหมครับพิมพ์ทรงกรมหลวงวิจารณ์องค์นี้สมบูรณ์มาก นะครับพี่น้องครับสมบูรณ์มากเลยนะครับมาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะมี เม็ดมวลสาร เดี๋ยวครับผมจะลงกล้องให้ชมนะครับพี่บินเพื่อน มีเม็ดมวลสารเพียบเลยนะครับ มีผงพุทธคุณ เยอะแยะมากมายพระองค์นี้แก่น้ำมันตังอิ้วและปูนเปลือกหอยด้วยนะครับ นะครับผม แก่ปูนเปลือกหอย ส่วนมากจะแก่ปูนเปลือกเปลือกหอยสุกนะครับ เปลือกหอยสุก จะมีออกสีน้ำตาลไม่ไหม้อย่างนี้นะครับนี่ครับออกสีน้ำตาลไม่ไหม้จะไปทางเหลืองนะครับเหลืองอ่อนๆนี่ครับคือปูนสุกนะครับพี่พินเพื่อน ถ้าปูนดิบนี่จะออกสีขาวนะครับออกสีขาว ขาวซีดๆนะครับผมนั่นคือปูนปูนดิบนะครับปูนสุกก็จะออกสีไม่ไหม้อย่างนี้นะครับนี่ครับ ด้านหลังก็จะโรยผงตะไบเหมือนกับด้านหน้านะครับมีทั้งตะไบทอง แล้วก็ตะไบเงินผสมด้วยแล้วก็มีเม็ดโลหะ เชื่อว่าเป็นเม็ดเม็ดแรก แร่ธาตุกายสิทธิ์ไม่เหล็กไหลก็จะเป็น อะไรล่ะ เรียกอะไรเหล็กน้ำพีนะครับนี่ครับไม่เหล็กไหลก็จะเป็นเหล็กน้ำพีนะครับขึ้นประปรายเต็มองค์พระเลยแล้วก็มีผง พุทธคุณหลายอย่างนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าเจ็ดท่านะครับของสมเด็จเจ้าพระคุณสมเด็จโตแล้วก็เศษพระกำแพงซุ้มกอนะครับ เศษพระกำแพงซุ้มกอก็มี เดี๋ยวหลังจากนี้ไปผมจะลงกล้องให้ชมนะครับว่าเศษพระกำแพงซุ้มกอนี่ขึ้นเยอะมากนะครับขึ้นประปราย เม็ดแดงเม็ดดำมีครบหมดนะครับเม็ดสีเทาสีน้ำตาลก็มีนะครับพี่วินเพื่อนนะครับขึ้นประปรายเต็มไปเลยเต็มไปหมดเลยนะครับ พระองค์นี้มีครบมวลสารนะครับผมที่ว่ามีครบมวลสารคือผมไล่มวลสารมาไม่หมดหรอกครับ มีทั้งมีทั้งผงใบลานนะครับ ดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าเจ็ดท่าแล้วก็ เกสรดอกไม้ก้านธูป นะครับผมผงธูปนะครับเกสรดอกไม้ผงธูปใบลานเผา นะครับผมแล้วก็มี อะไรล่ะ ว่าน อะไรเขาเรียก อะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้ว นี่แหละครับ <laughs> ถ้ามาอัดคลิปวิดีโอมันจะนึกไม่ออกนะครับผมพอไม่ได้อัดคลิปวิดีโอจะนึกออก นะครับ มี ผงตีนิสิงเหก็มีนะผมผงปัทมังก็มีนะครับพี่ๆเพื่อนครับนี่ครับอยู่ในพระองค์นี้ มีครบผมว่าน่าจะเกินร้อยแปดชนิดอยู่ในนี้ ไม่อย่างนั้นพระไม่มีพุทธคุณแรงหรอกครับพร้อมทั้งบวกกับพลังจิตของ เจ้าพระคุณสมเด็จโตพรหมรังสีนะครับพี่วินเพื่อนครับท่านก็รู้อยู่นะครับผมว่าพระ ของหลวงปู่โตท่านสร้าง ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ครับผมขอให้ทันท่าน นะครับก็มีพุทธคุณแรงอยู่แล้วนะครับพี่วินเพื่อนครับแม้กระทั่งพระสมเด็จย้อนยุคร้อยปีก็ยังมีพุทธคุณแรงเลยครับ ขนาดเอาชื่อของท่านมา มาเป็นมาทำประกอบพิธีในงานก็ยังมีเทวดามาปกปักรักษาทำให้พระรุ่นนั้นมีพุทธคุณแรงนะครับผม อันนี้แท้ทันท่าน ถ้าไม่มีพุทธคุณแรง ลองนึกดูดิครับว่าจะเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องของประเทศไทยได้อย่างไรครับเดี๋ยวนี้เป็นทั่วโลกนะครับผมทั่วโลกยอมรับนะครับโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านเรา ยกให้เป็นจักรพรรดิของ พระเครื่องของเมืองไทยเลยก็คือสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จวัดระฆังนะครับคือจักรพรรดิ ของพระเครื่องนะครับพี่พินเพื่อนครับครับเราจะมาดูเนื้อหามวลสารแบบใกล้ๆกัน นะครับเป็นพระยุคปลายนะครับ เชื่อว่าเป็นพระยุคปลายบางคนก็เห็นว่าเป็นพระยุคต้นนะครับผม ที่ว่าเป็นยุคปลายเพราะว่าแก่มวลสาร นะครับพี่พินเพื่อน ยุคต้นนี้จะไม่ค่อยมีมวลสารเยอะแยะเหมือนยุคกลางยุคปลายนะครับพี่พินเพื่อนครับ มีทั้งยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับพี่พี่น้องครับ ถ้ายุคต้นนี้มวลสารจะไม่ค่อย ไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับโดยเฉพาะผง ผงพุทธคุณไม่ว่าจะเป็นพระเศษกำแพงซุ้มกอหรือว่าผง แร่ธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหล หรือว่าเหล็กน้ำพี หรือว่าหินมาจากมาจากประเทศจีนก็มีนะครับหินสีมาจากประเทศจีนก็ยังมีนะครับอันนั้นเป็นยุคกลางยุคปลายแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เห็นไหมครับผงตะไบทองนะครับผมมีทั้งตะไบทองออกตะไบเงินก็มีนะครับบางจุดมีมีตะไบเงิน เห็นไหมครับนี่ครับ เป็นแท่งๆอย่างนี้บางจุดก็จะเป็นเสี้ยนๆนะครับเป็นเหมือน ออกเป็นแบนก็มี นะครับ เห็นไหมครับเกศทะลุซุ้มทะลุซุ้มออกไปเลยนะครับพี่พี่น้องครับเห็นไหมครับ เกศทะลุซุ้มออกไปเลย ดูครับดูผงพุทธคุณ โอ้โห นี่ครับตรง เส้นซุ้มนี้ก็จะเป็นเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับเนื้อตะกั่ว นะครับ ออกคล้ายๆกับเนื้อตะกั่ว น่าจะเป็นแร่ธาตุอะไรสักอย่างนะครับ นะครับไม่เหล็กไหลก็จะเป็น เหล็กไหลเงินยวงหรือว่า อะไรล่ะ เขาเรียกเหล็กน้ำพีก็อาจเป็นไปได้นะครับนี่ครับ ติดอยู่ตรงซุ้มนะครับฝังเลยครับไม่ใช่ติดฝังอยู่ตรงกลางซุ้มเลย นะครับพี่ปินเพื่อนครับนี่ครับดูความเหี่ยว ของขององค์พระนะครับมองลึกลงไปนะครับเราส่องดูความเหี่ยว นะครับพระจะมีการแห้งนะครับถ้าพระผ่านเวลามาหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีก็จะมีการแห้ง มีความแห้ง นะครับที่สำคัญที่สุดก็จะมีคราบแคลไซต์นะครับแคลไซต์ที่เกิดออกมาจากด้านในนะครับ ที่งอกออกจากด้านในนะครับไม่ใช่ว่าปกคลุมด้านนอกนะครับอันนั้นเป็น คราบฝุ่นหรือว่าคราบกรุแล้วนะครับถ้าปกคลุมด้านนอกเป็นคราบฝุ่นหรือว่ากรุ นะครับถ้าแคลไซต์ของจริงก็จะผุดออกมาจากด้านนอกโอ้ด้านใน นะครับมันจะเป็นออกคล้ายๆกับไขออกคล้ายๆไขนะครับพี่น้องครับ ออกคล้ายๆกับเคยเห็นน้ำแข็งใสไหมครับ นั่นแหละครับเป็นคล้ายๆน้ำแข็งใสเลยเขาเรียกผลึกแคลไซต์นะครับพี่บินเพื่อน งอกออกจากด้านในมาสู่ด้านนอก ที่จะงอกออกจากด้านในมาได้ก็ต้องผ่านเวลามาหนึ่งร้อยห้าสิบปีขึ้นนะครับพระสมเด็จองค์นี้ถึงแน่นอนนะครับผมไม่อย่างนั้นไม่มีการงอกของแคลไซต์นะครับพี่บินเพื่อน แล้วก็จะมีความแห้งอยู่ในตัวนะครับความแห้งอยู่ในตัวการแห้งนี้แน่นอนครับ ส่องลึกเข้าไปจะมีความฉ่ำนะครับผมมีทั้งแห้งนะครับผม สัมผัส โดย เอามือเรามาสัมผัสพื้นที่สูงครับเห็นไหมครับตรงหน้าอกนี้พื้นที่สูงครับเรียกเขาเรียกพื้นที่สูงพื้นที่ต่ำก็จะเป็นใต้ใต้วงแขนของท่านหรือว่าใต้รักแร้นะครับผมนี่ครับ พื้นที่ต่ำ ก็จะมีคราบไขนะครับคราบไขหรือว่าคราบแคลไซต์ผุดงอกขึ้นมานะครับถ้าพระผ่านเวลามาหนึ่งร้อยห้าสิบปีต้องมีความแห้งนะครับผม มีความแห้ง แต่ก็จะมีความฉ่ำอยู่ในตัวด้วยนะครับผมเวลาเราลงกล้องก็จะมีความฉ่ำความนุ่มตานวลตาดี นะครับพี่พินเพื่อน นี่ครับนี่ครับ คือพระผ่านเวลามาเราดูความแห้งก่อนเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูความเป็นธรรมชาติด้วยนะครับพี่น้องครับ อ่าครับไม่ใช่ว่าดูแต่เปลือกภายนอกนะครับเราต้องดูภายในด้วย ว่าความทำความเป็นธรรมชาติการเป็นธรรมชาตินี้เราดูอย่างไร นะครับคือธรรมชาติฝีมือมนุษย์ทำไม่ได้นะครับพี่น้องครับดูเลยนะครับนี่ครับคือธรรมชาติของพระที่ผ่านเวลามา หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีขึ้น นะครับก็จะมีการแห้งอยู่ในตัวอย่างนี้ในองค์พระ ในการแห้งก็จะมีในในความฉ่ำนะครับมีการฉ่ำนะครับเวลาเราลงกล้องนี้จะมีจะนุ่มตา นุ่มตาคือความฉ่ำนั่นแหละครับเขาเรียก เหี่ยวนะครับผม เออไม่ใช่เขาเรียกเขาไม่ได้เรียกเหี่ยว ในการแห้งก็จะมีความฉ่ำอยู่ในตัวคือเราลงกล้อง สิบเอ็กซ์ ขนาด สิบเอ็กซ์ ลงไปนี้ มันจะเป็นนวลตานุ่มตานะครับ ถ้าส่องผ่านกำลังกล้อง หนึ่งพันเอ็กซ์ ขึ้นไปผมว่าโอ้โห อะไรจะเกิดขึ้นครับเพราะว่ากำลังขยายสูงจะเห็นเม็ด แคลไซต์จะเห็นผลึกแคลไซต์ที่งอกออกจากด้านในนะครับเห็นได้ชัดเลยครับจะเป็นคราบอาจจะเป็นเหมือนกับน้ำแข็งใสนี่จะเป็นไขเหมือนกับไข อะไรล่ะ เคยเห็นไขวัว <laughs> ไขวัวไขควายไหมครับนั่นแหละครับจะเป็นผลึกออกเหมือนน้ำแข็งใสอย่างนั้น นะครับที่ผุดออกมาจากด้านใน นี่ครับด้านข้างก็จะเป็นขอบอ่าขอบข้างก็จะเป็นรอยปีแยกอย่างนี้ นะครับนี่ครับไม่ใช่ฝีมือมนุษย์นะครับผมแล้วก็ไม่ใช่สารเคมี นะครับพระองค์นี้ไม่ใช่สารเคมีดูมาหลายตานะครับ ดูมาหลายเซียนแล้วนะครับพี่พินเพื่อนพระองค์นี้ แท้ทันนะครับไม่ได้ชมพระตัวเอง นะครับ นี่ครับยังไม่มีใครว่ายังไม่มีใครปฏิเสธว่าไม่ทันหลวงสมเด็จโตสักคนเลย นะครับพี่พินเพื่อนครับเว้นแต่คนที่จะมาป่วนนะครับผม <laughs> อันนั้นอันนั้นเขามีอคติไม่ว่ากันนะครับพี่พินเพื่อนนี่ครับที่ว่าแท้ทันเรามาดูธรรมชาตินะครับผม พี่พินเพื่อนลองหยิบพระขึ้นมาดูนะครับว่าการเป็นความเป็นธรรมชาติเป็นแบบไรเป็นอย่างไร ก็คือเราส่องลึกลงไปนะครับเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นโพรง โพรงลึกลงไปนะครับส่องดูจะเป็นโพรงถ้าแท้ทันแล้วก็ไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ทำ นะครับจะเป็นโพรงอย่างนี้ เหมือนกับเราเข้าถ้ำเห็นไหมครับ ปากถ้ำจะดูแคบๆพอเรามุดเข้าไปจะเป็นโอ้โถงเหมือนกับห้องเลยนะครับนั่นแหละครับจะเป็นแบบนี้เลยเหมือนกับพระสมเด็จเลยเป็นโพรงที่อยู่ด้านในนะครับเราต้องเอากล้องตามลงไปลึกๆนะผมจะเห็นนะครับผมนี่ครับคือการธรรมชาติสร้างขึ้นเอง ไม่ใช่ฝีมือมนุษย์นะครับพี่บินเพื่อนนี่ครับรอยปีแยกปีแตกมีครบหมด นะครับพี่บินเพื่อน มีการเหี่ยวการแยกการเกิดทับซ้อนของมวลสารเยอะแยะมากมาย นะครับแล้วก็มีคราบไข คราบไขก็คือคราบไขของ ก็คือคราบแคลไซต์แหละครับ ไขก็คือแคลไซต์นะครับผม ไขที่ตกผลึกนานร้อยกว่าปีต้องมีไขแน่นอนต้องมีแคลไซต์ขึ้นมาให้เห็นแน่นอน นะครับเห็นไหมครับจะเป็น เหมือนกับไขวัวไขควายนะครับมองจะไปเป็นคล้ายๆกับอะไรล่ะผม หาอะไรมาเปรียบเทียบยากนะครับพี่บินเพื่อนครับมันจะเป็นความฉ่ำออกมานะครับเป็นคราบไขเห็นไหมครับผม เห็นไหมครับ บางจุดเห็นไหมครับจะเห็นเป็นคราบไขนี่ครับ เหมือนกับเป็น เกล็ดหิมะนี่ครับสังเกตดูนะครับผมจะเป็นแบบออกใสๆออกนุ่มๆตาเหมือนกับ เห็นเคยเคยเห็นข้าวเหนียวไหมครับข้าวเหนียวนึ่ง แล้วกล้องส่องดูนะครับข้าวเหนียวนึ่งนะครับผมเอาเม็ดเก่านะครับเอาเม็ดสีเก่าๆหน่อยไม่ใช่เอาเม็ดข้าวใหม่มาส่องมันจะขาวนะครับเอาเม็ดเก่าๆออกสีขาวๆขุ่นๆนะครับนั่นแหละครับคราบไขจะเป็นลักษณะแบบนั้น นะครับพี่วินเพื่อนครับผมเปรียบเทียบยาก นะครับผม นี่ครับรอยปีแยก ถ้าไม่เก่าจริงนะครับผมไม่ผ่านเวลามานาน จะปีแยกอย่างนี้ไม่ได้ เว้นถ้าจาก จะเป็นพระ บีบคั้นมาคือพยายามมาให้เก่าอันนั้นดูง่าย พระพยายามให้เก่านี้ดูง่ายนะครับไม่เหมือนกับพระที่เก่าโดยธรรมชาติ นะครับจะจะดูง่ายอาจจะดูออกนะครับพี่พี่น้องครับ ถ้าพระบังคับให้เก่านี้ดูง่ายดูยังไงก็ง่าย นะครับไม่เหมือนกับพระที่ธรรมชาติสร้างมานะครับมันจะแตกต่างกันคนละฟ้ากับเหวเลยเห็นไหมครับ นี่ครับการปีแยก ปีแตกอ่าแล้วก็มีเม็ดมวลสารผุดขึ้นมาครับตรงนี้ครับเป็นโพรงเลยครับพี่น้องนี่ครับ โอ้ผมอยากมีกล้อง กำลัง สิบเอ็กซ์ โอ้กำลังไอ้ พันเอ็กซ์ส่องให้เห็นตับไตไส้พุงข้างในเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับตรงโพรงอยู่ด้านในจะเป็นไขเห็นไหมครับ อ่าเป็นไขนะครับอยู่ข้างในครับเหมือนกับเกล็ดหิมะนะครับผม นี่ครับเป็นปุยๆขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าคราบแคลไซต์นะครับผมนี่ครับอยู่ด้านในก็มีนะครับผมเพราะเป็นโพรง อ่าอันนี้เกิดจากการ กายภาพของเวลานะครับผมการเปลี่ยนแปลงสภาพ อากาศนะครับผมโดนความร้อนความชื้น อ่าความเย็นนะครับผมเย็นกับร้อนนะครับผมก็ทำให้ พระเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาตินะครับผมใช้เวลาตั้งโอ้โหร้อยกว่าปี มันก็ต้องมีแล้วครับนะครับกดแม่พิมพ์ใหม่จะเป็นแบบนี้เลยไม่มีหรอกครับต้องผ่านเวลามาตั้งร้อยกว่าปีถึงจะเป็นแบบนี้ได้ นะครับพี่พินเพื่อนนี่ครับ ผมว่าใครๆก็ดูออกครับยุคนี้ยิ่งมี โทรศัพท์นะครับผมโทรศัพท์ทุกวันนี้ มันโอ้โหมันสื่อสารกันง่ายครับพี่น้องครับ ถ้าคุณ เดินตามเสี้ยนคุณจะเจอตอนะครับพี่น้อง ถ้าคุณเดิน <laughs> เดินตามกลุ่มอนุรักษ์พระสมเด็จนะครับผมไม่ใช่เซียนนะครับไม่ใช่เซียนไม่ใช่เซียนแต่เป็นคนเป็นกลุ่มนะครับผมเป็นกลุ่มอนุรักษ์ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมผมคนหนึ่งแหละกลุ่มอนุรักษ์พระสมเด็จ และกลุ่มอนุรักษ์พระเครื่องหรือว่าเครื่องรางของขลังทั่วประเทศ นะครับผมผมอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย นะครับผมนะครับพี่บินเพื่อนครับ ผมไม่ใช่เซียนนะครับผมนี่ครับแต่ธรรมชาติโกหกไม่ได้ นะครับนี่คือธรรมชาติ นะครับธรรมชาติโกหกไม่ได้นะครับพี่น้องครับท่านดูสิครับ การเกิดทับซ้อนของมวลสาร นะครับปูนสุกปูนดิบนะครับผมพระองค์นี้แก่ปูนดิบ แก่ปูนสุกนะครับพี่บินเพื่อนนะครับออกสีน้ำตาลไหมคือปูนสุกนะครับ แล้วก็แก่น้ำมันตังอิ้วด้วยนะครับขนาดมีน้ำมันตังอิ้วยังมีรอยปีแยกเลย ที่ผสมน้ำมันตังอิ้วเยอะก็เพราะว่าจะได้ประสานเนื้อให้มีการแน่น จะทำให้เนื้อแน่นนะครับขนาดเนื้อแน่นยังปีแยกออกมาเลยเห็นไหมครับ นี่ครับที่ปีกแยกก็เพราะว่า ตรงไหนที่ปีกแยกก็เกิดจากน้ำมันตังอิ้วผสมน้อยเห็นไหมครับ แล้วก็มีมวลสารเกี่ยวกับพวกอะไรล่ะเป็นอาจจะเป็นว่าน นะครับพอว่าน เกิดการเวลามาตั้งร้อยกว่าปีก็ทำให้ว่านแห้งตัว น้ำว่านก็จะเหี่ยวแห้งตัวหรือว่าน้ำว่านก็จะหมดอายุ ก็เลยทำให้พระปีแยกนะครับผมนี่ครับ ทั้งผ่านเวลามาตั้งร้อยกว่าปีก็ เจอสภาพอากาศทั้งร้อนทั้งเย็นทั้งหนาวทั้งฝนนะครับลองนึกดูสิครับก็ทำให้เป็นอย่างนี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับผมนี่คือธรรมชาติ โกหกกันไม่ได้ครับผมแล้วก็เลียนแบบธรรมชาติไม่ได้นะครับคุณเลียนแบบพิมพ์ทรงได้แต่คุณเลียนแบบธรรมชาตินี้ ผมกล้าประกันเลยนะครับคุณ ผมกล้าพนันเลยคุณเลียนแบบไม่ได้หรอก นะครับธรรมชาติ ครับผม ถึงคุณเลียนแบบคุณก็ ไม่ใกล้เคียง ห่างกันราวฟ้ากับเหวผมจะบอกให้นะครับพี่วินเพื่อนนี่ครับดูขอบนะครับผม อขอบกระจกเห็นไหมครับที่เขาเรียกขอบกระจกยังเป็นเส้นวิ่งเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับด้านบนเห็นไหมครับ ขอบกระจกมีองค์นี้สวยครับสมบูรณ์ด้วย นะครับพระยังไม่ผ่านการใช้มาเท่าไหร่นะครับ พระองค์นี้ผมได้มาจากญาตินะครับผม ญาติที่หนองบัวลำพูนี่แหละเขาย้ายมาอยู่ขอนแก่น พระองค์นี้ผมถามแล้วว่าเมื่อก่อนผอ.จังหวัดขอนแก่นเขาจะเช่าในละในพารา อ่า อะไรล่ะในพาราสิบใบเทา นะครับเขาถามเช่ากับเจ้าของเดิมในพาราสิบใบเทา นะครับลองนึกดูนะครับสิบใบเทา ในเมื่อปีน่าจะประมาณปีห้าสิบกว่าๆนะครับสิบใบเทาในปีห้าสิบกว่าๆตอนนี้ปีหกแปดแล้วครับ นะครับ นี่ครับเป็นพระชาวบ้านนะครับผม เป็นพระชาวบ้านเขาเก็บมาจาก ญาติ ผู้หลักผู้ใหญ่เขานะครับเขาเก็บสืบทอดกันมานะครับพี่น้องครับนี่ครับ พอดีผมไปเจอพอดี ท่านเชื่อไหมครับว่าพระองค์นี้ผมไม่ได้บูชามาสักบาท ผมเอาพระแลกเอามานะครับ นี่ครับผมเอาพระเครื่องผมแลกมา เขาก็ชอบพระเครื่องผมเขาก็ดูพระไม่ขาด คือพูดง่ายๆเขาไม่เป็นเลยนะครับถ้าสมเด็จนี้เขาไม่เป็น เขาไม่ค่อยถนัด นะครับ คือก็สงสัยพระจะเลือกเจ้าของอย่างที่ว่านะครับผมสมเด็จ พุทธจารย์ท่านผมก็สวดชินบัญชรได้ ตั้งแต่ผมบวชนะครับผมเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ผมบวชปีสี่สิบสองนะครับผมบวชประมาณปีสี่สิบสองพรรษากว่าก็ประมาณ เจ็ดแปด เดือน นะครับ ก็สวดชินบัญชรมา ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับผมทุกวันนี้ก็สวด ทุกวันนะครับผมเวลาว่างก็สวด นะครับ นี่ครับดูความเป็นธรรมชาติขององค์พระ เม็ดแดงเห็นได้ชัดไหมครับอยู่ตรงสังฆาติเห็นไหมครับเม็ดแดงคือเศษกำแพงซุ้มกอพระกำแพงซุ้มกอนะครับมีหลายจุดนะครับเม็ดแดงพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวผมกำลัง รวบรวมตังอยู่นะครับผมจะซื้อ กล้องนะครับผมผมจะซื้อกล้องกำลัง พันเอ็กซ์นะครับมาลงให้พี่ๆเพื่อนรับชมกัน นะครับต่อไปนะครับฝนตกแล้วครับพี่น้องครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับขณะนี้ฝนตก <laughs> โอ้ บ่ให้ซุ่มให้เสียงเลยปูมาแล้วครับ มาในสภาพเย็นสบายมาอีกแล้ว พระองค์นี้ไม่ติดแม่เหล็กนะครับพี่ๆเพื่อนนี่ครับผมทดสอบดูดแล้วนะครับไม่ติดนะครับผม อ่านะครับไม่ติดแม่เหล็กนะครับ บางท่านบอกว่าพระสมเด็จวัดระฆัง แท้ก็ต้องติดแม่เหล็กไม่จำเป็นเสมอไปนะครับ บางองค์แท้ไม่ติดแม่เหล็กก็มีนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าขึ้นอยู่กับมวลสารนะครับ บางองค์ก็ติดนิดนึงนะครับติดไม่แรงก็มี องค์นี้ องค์นี้ไม่ไม่ติดนะครับดูแล้วครับไม่ติดแม่เหล็กครับฝนตกนะครับพี่พินเพื่อนต้องขออภัยด้วยนะครับ สงสัยจะได้ พักเบรกกันแล้วคอยชมคอยติดตามคลิปต่อไปนะครับพี่น้องครับครับสุดท้ายขอบารมีสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีจงปกปักรักษาพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟัง อี พี นี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ